กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Amazing Beach Life Festival งานเทศกาลดนตรีกีฬาและศิลปะริมชายหาด จัดเต็ม 4 พื้นที่ Beach Life ระยองพังงาภูเก็ตและสงขลา โดยมีดร.พลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และดร.ชยาจันทวสุ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานความยั่งยืนองค์กร บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และเป้อารักษ์อมรสุภศิริ นักแสดงผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยวสไตล์ Beach Vibe ให้เกียรติเข้าร่วมงานที่ห้องโถงธนรัตน์ชั้น 1 อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวด้วยบิ๊กอีเวนต์พร้อมปลุกกระแสการท่องเที่ยวไทยช่วงกรีนซีซั่นครับ
ผมถามถึงความคาดหวังของงานครั้งนี้หน่อยครับว่าไอ้ไปจัด4จังหวัดมันจะดึงคนได้ขนาดไหนแล้วก็จะสร้างเม็ดเงินได้แค่ไหนครับ
ครับในงาน Amazing Beach Life Festival นะครับเราจัดพื้นที่ ที่เป็นติดกับทะเลนะครับเป็นชายหาด ไม่ว่าจะเป็นที่ระยองนะครับที่พังงาที่ภูเก็ตแล้วก็ที่สงขลานะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกันนะครับมีทั้งดนตรีศิลปะดนตรีและกีฬารวมอยู่ในงานนะครับ ทุกคนเข้าภายในงานเนี่ยก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในส่วนสิ่งที่คาดหวังของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัดเนี่ย ตัวเลขเนี่ยเราคาดการณ์ว่า4พื้นที่ไม่ต่ำกว่า 100,000 คนนะครับโดย เงินสะพัดเนี่ยประมาณ150ล้านบาทอย่างต่ำครับ
อืมพี่คะท่านคะในการจัดในครั้งเนี้ยค่ะท่านบอกว่าจัดในช่วง low season มันจะเป็นยังไงบ้างคะความคาดหวังในครั้งนี้
ครับก็นำเรียนว่าที่ท่านถามว่าเป็นช่วง low season จริงๆทางการท่องเที่ยวเองเนี่ยจะให้ชื่อว่าเป็น green season
อา
ซึ่งมีหน้าฝนที่มีความ สดชื่นนะครับมีต้นไม้ที่เขียว
อืม
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนก็อาจจะเที่ยวแบบกลัวฝนนะครับแต่กิจกรรมของเราเนี่ยเราเล่นทางน้ำอยู่กับชายหาดอยู่แล้วเรื่องฝนเนี่ยผมว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไม่เคยกลัวนะครับแล้วก็ดนตรีของเราเนี่ยเราก็เชิญนักดนตรีระดับแนวหน้านะครับที่ไปขับกล่อมให้ท่านนะครับในส่วนตรงนี้ส่วนบรรยากาศภายในงานมี installation ต่างๆเนี่ยเราใช้วัตถุที่มารีไซเคิลนะครับหรือว่าเป็นรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมาเป็นตัว decorate นะครับภายในงานเนี่ยหนุ่มสาวหรือว่าครอบครัว Family ก็จะมาในเรื่องของศิลปะมีการ tattoo มีอะไรอย่างเงี้ยเดินตามชายหาดก็เป็นชิลๆนะครับแล้วก็มี เรื่องการทำ DIY นะครับทำผลิตภัณฑ์ท่านนำกลับไปได้เป็นของที่ระลึกในงานที่จะทำก็เป็นเรื่องของการห่วงใยสิ่งแวดล้อมนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราจัดพื้นที่ละ3วัน นะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ย วันสุดท้ายเนี่ยเราก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมก็คือ ทางนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ช่วยกับทางเรานะครับดูแลให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับก็ช่วยกันเก็บขยะนะครับดูแลในส่วนของธรรมชาติให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ใน part ของท่านล่ะคะมีอะไรจะบอกเรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดงานไหมคะ
ครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากทางททท.นะครับ GC ก็จะเป็นส่วนร่วมเล็กๆนะฮะที่จะช่วยทำให้การท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับอย่างที่ท่านรองบอกนะครับพยายามสนับสนุนให้ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าเนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เยอะเนี่ยก็คงมีปริมาณขยะในพื้นที่ระดับหนึ่งนะฮะเราก็จะไปตั้งจุด ทิ้งให้เหมาะสมนะครับเราก็ให้รวบรวมกลับมาเนี่ยเพื่อมารีไซเคิลนะครับแล้วทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะ ต่อไปนะครับซึ่งเราคิดว่าก่อนที่พวกเราไปเที่ยวกันวันที่กลับมาเนี่ยเราก็อยากจะรักษาพื้นที่เนี่ยเป็นเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ท่านรองพูดถึงนะครับ
อย่างเป้อะครับ
part ของเสียง
ครับผม
เที่ยวหน้าฝนมันมีเสน่ห์ยังไงบ้าง
ปกติเที่ยวทะเลหน้าฝนอยู่แล้วครับเพราะว่าชอบเซิร์ฟครับถ้าไปเล่นเซิร์ฟหน้าอื่นจะไม่มีคลื่นครับก็จะต้องสลับกันระหว่างการเปียกฝนกับการ เล่นเซิร์ฟมันก็ต้องอยู่ด้วยกันครับ
มันต้องมีความเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าจะต้องไปร่วมงานเนี่ยครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างผมว่าไม่ต้องเตรียมตัวเลยนะครับใส่ชุดที่เปียกได้ซึ่งไปทะเลคุณก็คงใส่ชุดที่เปียกได้อยู่แล้วนะครับผมว่าเรื่องการเตรียมตัวที่ยากกว่าคงเป็นเรื่องของเวทีของนักดนตรีซึ่งทางททท.คงจัดการเรียบร้อยแล้วครับผมถ้าเวทีไม่มีหลังคานี่ก็คงเล่นลำบากครับผม
ท้ายนี้ท่านฝากหน่อยก็ได้ค่ะว่ามีที่ไหนบ้างจัดสี่ที่ช่วงเวลาไหนบ้างค่ะ
อย่างงานจะมีที่ไหนบ้าง
ครับก็พื้นที่การจัดนะครับก็2เดือนนี้4ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นระยองที่เริ่มเลยนะครับณ หาดแหลมเจริญนะครับวันที่12ถึง14นี้นะครับก็ที่พังงา นะครับวันที่26ถึง28นะครับในส่วนตรงนี้ก็ ที่Memory Beach Resort นะครับในส่วนของ ภูเก็ตนี่ก็หาดป่าตองนะครับในวันที่2ถึงวันที่4ปิดท้ายด้วยสงขลา นะครับวันที่9ถึง11สิงหานะครับภาพรวมมี4ที่ก็แต่ละพื้นที่ขอนำเรียนว่าแต่ละพื้นที่มีความสนุกแล้วก็มี installation ที่แตกต่างกันอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวทั้ง4ที่ได้นะครับ